ครับผมตะกี้ที่เรา ตั้งการชาร์จมาที่CCS นะครับ ซึ่งเราเข้ามานั่งในรถนี้เรายังไม่ต้องล็อกรถเลยนะครับ CCS เนี่ยสามารถชาร์จดูจากหน้าจอนะครับด้านหน้าพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีโชว์ว่ามีการชาร์จแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ได้ล็อกรถนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ล็อกรถนะครับ เดี๋ยวที่เราลองมาดูหน้าจอตรงนี้ ก็เช่นกันครับ ทางนี้ก็จะโชว์เหมือนกันว่า ครับ ทีนี้ก็จะโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะขึ้นว่าตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 84% นะครับ ระยะคงเหลือที่ 281 คือเพิ่มจากเมื่อกี้มา เมื่อกี้เรา test AC นะครับ ตอนนี้เราชาร์จเป็น DC DC ตัวนี้ชาร์จที่ 50 กิโลวัตต์นะครับ กระแสจะได้อยู่ที่ 37 แอมป์ แรงดันจะได้อยู่ที่ 442 โวลต์ จะเห็นว่าแรงดันเพิ่มขึ้นมาจากตะกี้นะครับ ค่อนข้างรวดเร็ว นะครับ เดี๋ยวเรา on นะครับ สตาร์ทรถไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดแอร์อีกทีหนึ่งครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวลอง on ได้เลย
โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นแล้วแป๊บเดียว 85% แล้ว
15แล้วเร็วมากครับ
<laughs> แล้วกระแสที่ 36 แอมป์
อันนี้เข้ามาดูค่ากิโลวัตต์ไหมครับอาจารย์
ใช่ กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ
ก็กด แล้วก็ข้อมูล
โอเค ข้อมูลพลังงาน ครับ
15เลย
ครับ ตอนนี้จะเห็นว่า ชาร์จอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์นะครับ กระแสที่ 35 แอมป์ แรงดันไฟได้ 442 โวลต์ นะครับ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้ไปที่ 85% แล้วครับ
คือถ้าเทียบกับ AC เมื่อกี้มันได้แค่ 5.7 เองใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเป็น AC วัตต์จะได้ประมาณ
maximum
5.7 กิโลวัตต์ แต่ว่าถึง 6.1 กิโลวัตต์ตะกี้นะครับ แต่ว่าที่เปรียบเทียบกันก็คือว่า
ครับ
คือถ้า AC เนี่ย จะค่อนข้างช้า เพราะว่า AC เขาจะขึ้นอยู่กับ on board charger on board ของเรารถ MG อยู่แค่ 6.6
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เต็มที่ก็คือยังไงก็ไม่เกิน 6.6 ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เนื่องจากเป็นการ DC fast charge ก็ เขาก็จะอัดพลังงานได้มากกว่า 6.6 กิโล ตอนนี้ไปที่ 15 16 กิโลวัตต์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรูปแบบการจัดระบบของเครื่องชาร์จที่ให้มันเหมาะสมกับปริมาณแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่
ครับผม
นะครับ โอเคครับผม ครับ ตรงนี้เป็นชาร์จ DC เดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งครับ